สวัสดีจ้า สวัสดีเช้าวันที่ยี่สิบเก้าเด้อ ตอนนี้น่ะ ลูกฉันความได้แล้ว ลูกฉันน่ะสามเดือนครึ่งสามเดือนกว่า สามเดือนเท่าไหร่สามเดือนครึ่ง แล้วลูกฉันน่ะเพิ่งความได้ประมาณสามสี่วันแล้ว ความเองจ้า เอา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  เออ ความเองจ้าบัดที่นี่ความเองแล้วความใหญ่เลย ไม่อยากจะหงายเลยเด้จับหงายก็ไม่หงายเด้ที่นี่ ฮะไหนเดี๋ยวพี่ลองทำให้เบิ้ง นี่เด้อจับหงายเอาไง หงายแล้วก็มาเถอะ จะความอีกไหมนี่ ดูนะ เยอะ นี่จ้าความละความละเอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ยเอ้ยเก่งแต่วะ มันเก่งแต่วะนี่ความใหญ่เลยเด้ ขนาดอยู่ใน ปียังความเลยจ้าหอมแม่เงอหอมเงอเฮ้ย โอ้โหลูกกับแม่นี่สีคนละสีเลยเด้ โอ้โห ความใหญ่เลยเด้ท่านั้นชอบนะ นะหนูชอบนะหนูชอบอ๋อหอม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 อ๋อ หอมหอม ชอบนะฮะรู้นะชอบหอมแก้มนะอ่ะหอมหอม หอมหอมหอมโอ้ยเป็นแต่สั่งแต่ว่าหอม หนูหอมแล้วหนูกระซิบอะไรนี่อ่ะหอมหอม หอมนี่ หอมนี่หอมหอมอีกทีนึง หอมอีกทีนึง โอ้ยดูดิ อ่ะแม่หอมหนูเด้งเด้อ <laughs> ชอบนะ เออเป็นยังไงล่ะ สามเดือนครึ่งจ้า ความแล้วความแล้วความอีก ไม่ยอมนอนด้วย ความแล้วรู้จักความแล้วก็ ไม่ชอบนอนเลยทีนี้น้ำลายก็ไหลเลยทีนี้ ไหลเยิ้มเยอะทีนี้ บายบายเด้อ มาแค่นี้แหละดูหนังอยู่ อัมพัชราภาเพื่อนอีฉันเอง <laughs> บายบายเด้อ Have a good day เด้อมีความสุขมากๆเด้อบ๊ายบาย